สวัสดีครับ สวัสดีสู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มปลานิลแซ่บๆ กินยามเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง เอ้า มาเบิ่งขั้นตอนการต้ม ง่ายๆ ตามประสาคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนี่ล่ะ เฮ็ดมั่วๆ ไปพี่น้องเอ้ย เริ่มจากการตั้งน้ำ ใส่มะขามเปียกลง ก้อนน้อยๆ ก้อนหนึ่ง ใบมะกรูดแห้งๆ อาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อ มันบ่ค่อยชัด ตะไคร้ เอาหยังใส่อีก ใบมะกรูดอีก เอ้า แต่บ่มีอันหัวข่าเด้อพี่น้อง <laughs> หัวข่าเบิด หาซื้อบ่ทันเนาะ เอาบัดนี้ ปิดฝาไว้ให้น้ำมันเดือดก่อนเด้อบัดนี้นะ น้ำร้อนแล้วล่ะ แต่ยังบ่เดือดคักปานใด พอแต่ร้อนๆ เป็นไอห่วยๆ ใส่หยังบัดนี้ ปรุงหยังก่อน เอา เกลือบ่ เอาเกลือใส่ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่ง เอา โรยลงไป โรยลงไป เอา เติมอีก เติมอีกสักครึ่งช้อน ย้านมันบ่เค็ม เอา พอบัดนี้ เอา ต่อไปเป็นอิหยังบัดนี้ เอา อิหยังกระปุกอิหยังอันนี้ โอ้ ผงชูรสบ่ อ่ะ ผงชูรส เอาช้อนใหญ่ๆ เอาโรยลงไป เอา พอ พอ อย่าฟ้าวใส่หลาย เดี๋ยวหัวสิหล่น อ่ะ เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน เสื่องไว้ เอา ใส่อิหยังอีกอันนี้ อิหยังอันนี้นะ โอ้ รสดี เอา คนๆๆๆ ก่อน รสดีมันชื้น จับตัวเป็นก้อน คนก่อน เอา ใส่ช้อนใหญ่ๆ ป๊าดติโต ผงชูรสก็ว่าหลายแล้ว ยังมาใส่รสดีอีก เอา เอา ใส่ลงไป เพื่อมันสิแซ่บเนาะ อิหยังอีก น้ำปลา เอา ใส่น้ำปลาลงไปอีก เอา บีบ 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 บีบใส่ทัพพีก่อน เอา เอาดีๆ เด้อ ดีๆ เด้อ เค็มเด้อ เอา เอา เทลงไป เอา คน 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 อันนี้ก็ถ้าให้น้ำร้อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำร้อนน้ำเดือดก่อน จั่งสิใส่ปลา มันจั่งสิบ่คาว เอา ยืนถ่าจักหน่อย เนี่ย เอาปลามาอวดก่อน เอา นี่ปลานิลตัวหนึ่ง ตัวก็บ่ใหญ่ปานใดดอก ตัวละ 45 บาท <laughs> ปลานิลโลหนึ่งก็โลละ 80 พู้นเด้ ถ้าซื้อตัวหนึ่งตัวน้อย เอา เอาปลาใส่ ค่อยๆ ใส่เด้อ เดี๋ยวมันสิคาว เอาใส่ เอา ตอนที่สอง ตอนที่สาม <laughs> ตอนที่สี่ เอา ตอนที่ห้า โอ้ ได้ตั้งห้าตอนบ่กิน เอ้า อย่าคน เอ้า อย่าคนแฮงเด้อบักหล่า เฮ็ดได้ ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันเดือดก่อนบัดนี้ อ้าว เป็นได เดือดแล้วบ่น้อ โอ๊ย ลอยเปิดเบิ่งก่อนนะ เออ อ่ะ ลอยเปิดเบิ่งซะก่อน โอ้ย ฟดแล้วพี่น้อง ปาดติโต สุกแล้วบ่น้อ ใส่ทัพพี เอาทัพพีมาคนเบิ่งดูนี่ คนเบิ่ง คนเบิ่ง เอาอีหยัง ตักอีหยังออก โอ้ยเนาะ จะแม่น เออ คน เออ อย่าฟ้าวคนแฮงเด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ คน เดี๋ยวเนื้อมันสิแตก มันสิมุ่น เออ พอแล้วละ อีหยังอีก เอาอีหยังมาให้เบิ่ง โอ้ย เห็ดขาว โอ้ย เอามาไสนี่ คือดอกใหญ่แท้ ป๊าด มีแต่ดอกอ้วนๆ อวบๆ พู้นนะ จักเพิ่นซื้อมาไสเด้อนี่นะ เออ <laughs> เปิดเห็นอยู่ในตู้เย็น ก็เลยลอยเอามาใส่ <laughs> เออ เอา เออ งามๆๆๆ เออ ใส่ ใส่ ใส่ลงไป งามแล้วละ อีหยังอีก โอ้ย ยังอวดบ่พออยู่บ่ เออ ใหญ่ๆ งามๆ เออ ใส่ลงไป หยุม หยุมใส่ลงไปโลด เออ เออ เอา โรยลงไป โอ้ย คือบ่เทลงโลดนะ คือสิมาใจเย็นแท้ เออ คว่ำปุกลงโลด สิไปออนซอนอีหยัง ค่อยๆ คนเด้อ เนื้อปลาสิแตก อย่าให้เว้าหลายรอบเลยเด้อ ให้คน เรื่องคนนี่ อย่าคนแฮงหลาย เอา เอา เขี่ย เอา เขี่ย เขี่ยเข้าไป เอา เขี่ย บ่เขี่ยก็คน บ่คนก็เขี่ยอยู่นั่นล่ะ ปิดฝาไว้ซะก่อน เออ โอ้ย จั่งแม่นเนาะ บอกยากบอกซ่าแท้ บอกคนบ่เคยเฮ็ดนี่เนาะ เอ้า อีหยังอีก มาลอยเปิดเบิ่งอีกแล้ว เออ โอ้ย ฟดแล้วบ่ เอ้า ฟดก็ฟด ซิมเบิ่งดูหา มันเป็นแนวใด แซ่บแล้วบ่ หยังอีก อย่าคน อย่าคนแฮง มันสิแตกจั่งวะ เออ เอา เออ เอา อีหยังอีกหานี่ เอาซิมบ่ เอาซิมเบิ่งก่อนซะ เอาซิมดู เออ เป่าก่อนเด้อ เป่าก่อนเด้อ มันลวกปากเด้อ โอ้ย อย่าไปซิมไกลเถาะ มาซิมให้เบิ่งแหน่ เออ เออ เอา เป่า ซิม เป็นจั่งใด เค็ม นัว ผงชูรสแล้วบ่ จางบ่ หรือจั่งใด โอ้ย เออ เออ เป็นจั่งใดน้อ โอ้ยเนาะ จักเค็มจักจางก็บ่ปากบ่ติง เอา เอา โอ้ย เฮ็ดจั่งใดต่อล่ะหานี่ จักจางจักเค็มก็บ่ฮู้ ก็บ่ปากบ่ติงเนาะ เอา เฮ็ดหยังอีก ยืนคิดซะก่อนบ่ มันเค็มหรือมันจาง สิเติมหยังอีก สิเติมผงชูรสบ่ อีหยังน่ะ อ๋อ ลืมใส่หัวหอม แกะไว้แล้วก็ลืมใส่เนาะ จนต้มปลาสิสุกแล้ว อ่ะ ปิดฝาไว้ก่อนซั้น เออ แล้วจั่งมาซิมใหม่ ได้ฟดแล้วบ่ ฟดแฮงแล้วบ่ โอ้ย บ่แม่นเนื้อปลามันเปื่อยหมดแล้วบ่ ใส่อิหยังอีก อิหยัง อ๋อ ต้นหอมผักชี โอ้ ใส่ลงไป เอ้า คือน้อยแท้เนาะ ต้นหอมนะ มันสิหอมอยู่บ่นะ กะซ่างดอก มันมีส่ำนี้ ต้นหอมก็แพงแพง สี่หัว 10 บาท เออ อย่าคนแฮงเด้อ ค่อยๆ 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 เออ เอา เฮ็ดหยังอีก เอา หา จักแนวใดกับพี่ก็ได้ อีหยังอีกอันน่ะ อ๋อ อันนี้น่ะ มันสิเป็นพริกสดเด้อพี่น้อง ผมตำพริกสด แล้วก็บีบมะนาวใส่นะคะ ผมต้องการความเผ็ดแบบเผ็ดๆ แล้วก็ส้มๆ มะนาว เฮ็ดสไตล์แบบคล้ายๆ ต้มยำหั้นนะพี่น้อง อ้าว ค่อยๆ คนเด้อ ค่อยๆ คนเด้อ เอา ซิมเบิ่งดูหา ซิมเบิ่งดูหา มันเผ็ดแล้วบ่ มันส้มแล้วบ่ คันบ่เผ็ดก็สิได้เติมบักเผ็ด คันบ่ส้มสิได้เติมบักนาว คันบ่นัวก็สิได้เติมผงชูรส เอา ซิมเบิ่ง ซิม เออ เป่าก่อนเด้อ เป่าก่อนเด้อ มันลวกปากเด้อ เอา เป่า เออ ซิมเบิ่งดูหา ซิมทำไมเร็วๆ เออ เอา เป็นจั่งใด แซ่บแล้วบ่ โอ้ย บ่พอหยังอีกหั่นนี่ ไปหาหยังอีก โอ้ย บ่พอน้ำปลา เอา ใส่ซั่น เอา ใส่ บีบ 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 โอ้ย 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 เอา คนอีก คนอีก เอา คนอีก ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าคนแฮง เออ เออ คนแฮงบ่ได้ก็ซาวเอาน้ำมันหั่นเนาะ เออ เอา เอา เป็นจั่งใด ซิมอีก ซิมอีกจักเทื่อเบิ่งดูน่ะ ซิม ซิม หิวข้าวแล้ว ฟ้าวแล้ว ฟ้าวกิน หิว เออ เอา โอ้ย แซ่บแล้วบ่